ยังต้องติดตามค้นหาข้อเท็จจริงกันนะคะสำหรับการหายตัวไปของคุณบิลลี่ เบาะแสมีส่วนสำคัญอย่างมากค่ะในการติดตามผู้ที่หายตัวไป และมีหลายๆคดีเช่นเดียวกันนะคะที่นำไปสู่การสูญหายที่ยังหาตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้ค่ะติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิด บันทึกเหตุการณ์คืนวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขณะที่นายสมบัติสมพร นักพัฒนาอาวุโสชาวลาว เจ้าของรางวัลแม็กไซไซด้านการบริการสังคม ถูกลักพาตัวที่นครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายสมชายนีละไพจิตร ประธานชมรมนักกฎหมายมุสลิม และนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน ที่หายตัวไปเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้เสียหายทั้งสองเหตุการณ์ถูกบังคับให้เป็นบุคคลสูญหาย
บุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกับการที่จะถูกทำให้หายไปเนี่ยมักจะเป็นบุคคลที่ออกมาเคลื่อนไหวในด้านของสิทธิมนุษยชนหรือสิทธิชุมชนหรือการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันอะไรเหล่านี้ค่ะมันก็จะทำให้เกิดความหวาดกลัวกับชุมชนนะคะแล้วก็ทำให้ชุมชนจะไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องสิทธิตัวเองอีกอะไรแบบนี้ค่ะเรียกว่าหายไปคนนึงแหละบางทีกลัวกันไปทั้งหมู่บ้านเลยอะไรแบบนี้ค่ะโดยมากแล้วเนี่ยนักคนทำงานด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็จะมีประวัติของการถูกคุกคามหรือว่าถูกติดตามตรวจสอบ
สอดคล้องกับบทบาทของนายสมชายนีละไพจิตร มีบทบาทร่วมกับองค์กรมุสลิมในประเทศไทย เป็นทนายความในคดีที่ชาวบ้านถูกกล่าวหา หรือละเมิดสิทธิมนุษยชน และเคยเสนอแนวทางแก้ปัญหาความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขณะที่บทบาทของนายสมบัติสมพร ถูกตั้งข้อสังเกตว่าสวนทางกับแนวทางบริหารประเทศของรัฐบาลลาว และอาจเป็นสาเหตุทำให้นายสมบัติหายตัวไป
คือมีปฏิญญาว่าด้วยการคุ้มครองนักสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติอยู่นะคะแต่ว่า ประเทศไทยก็ไม่ได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเป็นคือเห็นเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะให้ความคุ้มครองกับนักสิทธิมนุษยชนนะคะเมื่อสัก สามสี่ ปีก่อนเนี่ยทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็ได้มีมีความพยายามในการที่จะหากลไกคุ้มครองนักสิทธิมนุษยชนนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นก็เงียบหายไปแล้วก็ไม่มีการไม่มีความคืบหน้านะคะ
รายงานขององค์กร Global Witness บันทึกข้อมูลการเสียชีวิตของนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ามีนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยถูกฆาตกรรมอย่างน้อย สิบหก คน แม้จะมีช่องทางการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐ ด้วยการให้ผู้เสียหาย หรือองค์กรสิทธิมนุษยชน ส่งข้อมูลให้คณะทำงานด้านการบังคับสูญหายโดยไม่สมัครใจองค์การสหประชาชาติ เพื่อเป็นสื่อกลางเสนอแนะรัฐบาลให้ติดตามตรวจสอบคดีบุคคลสูญหาย แต่ก็ไม่มีข้อบังคับทางกฎหมาย
ว่าสังคมมีการตื่นตัวมากมากกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ คือมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะคะ มีการเอ่อออกมาแสดงอาการต่อต้านหรือไม่ยอมรับการกระทำแบบนี้ แล้วก็การมีการเรียกร้องให้รัฐเนี่ยได้มีการติดตามหาตัวอย่างกว้างขวางมากขึ้นกว่าเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ รัฐเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสร้างมาตรการที่จำเป็นขึ้นมาในการที่จะคุ้มครองบุคคลไม่ให้ไม่ให้ถูกบังคับให้สูญหายไป
เมื่อไม่มีการคุ้มครองและหลักประกันทางกฎหมาย อาจส่งผลต่อความปลอดภัยของนักสิทธิมนุษยชน หรือนักเคลื่อนไหว เมื่อทำกิจกรรมเสนอความคิดเห็น เคลื่อนไหวมวลชนคัดค้านผลประโยชน์ของอิทธิพลท้องถิ่น สิบห้า ปีที่ผ่านมา มีนักเคลื่อนไหวและนักสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ถูกฆาตกรรมหรือสูญหายไปไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน อุรชัยสอนแก้ว ไทยพีบีเอส รายงาน
สิบเอ็ด ปีระหว่าง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีตัวเลขที่น่าตกใจไม่น้อยนะคะ นักต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อมเสียชีวิตถึง เก้าร้อยแปด คนค่ะ ภูมิภาคที่จัดว่านักต่อสู้เป็นอันตรายมากที่สุดก็คือละตินอเมริกาและเอเชียแปซิฟิกสำหรับตัวเลขที่รวบรวมโดย Deadly Environment นะคะ โดยจัดทำรายงานโดย Global Witness รายงานที่ออกมาล่าสุดค่ะแสดงถึงตัวเลขที่น่าเป็นห่วงอย่างมากนะคะเมื่อนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมและนักเคลื่อนไหวที่ต่อสู้เพื่อสิทธิที่ดินในการทำกิน ปรากฏว่าเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในปี สองพันสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยอดผู้เสียชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนค่ะ โดยภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงและอันตรายนะคะ ก็คือละตินอเมริกาไม่ว่าจะเป็นฮอนดูรัส เปรู โคลัมเบีย และบราซิลค่ะ ผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะที่บราซิลสูงถึง สี่ร้อยสี่สิบแปด คนนะคะ ดูจากแผนที่โลก ภูมิภาคละตินอเมริกาหรือว่าอเมริกาตอนใต้เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายค่ะสำหรับนักต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อม ที่ประเทศในเอเชียแปซิฟิกนะคะ ติดอันดับก็คือฟิลิปปินส์ถูก ฆ่าตายไปถึง หกสิบเจ็ด คนนะคะ และเป็นเรื่องที่กำลังต้องรอการสอบสวนและเต็มไปด้วยความเป็นห่วงสำหรับละตินอเมริกาและเอเชียแปซิฟิก มาดูสถิติของการติดตามผู้ที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นผู้ที่ลงมือทำให้นักสิ่งแวดล้อมหายตัวไปนะคะสำหรับ หกร้อยห้าสิบหก รายปรากฏว่าแทบจะไม่มีข้อมูลเลยนะคะที่เกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยว่าทำให้นักต่อสู้หายไป สองร้อยแปด คนปรากฏว่ามีข้อมูลที่จำกัดอย่างมากค่ะกับการติดตามตัวผู้ต้องสงสัย สามสิบแปด คนที่ถูกสังหาร ผู้ต้องสงสัยก็ถูกจำกัดนะคะ ถูกระบุชื่อแต่ว่าไม่สามารถที่จะสาวต่อไปได้ว่าเป็นฝีมือของใครที่ลงมือและทำให้นักสิ่งแวดล้อมหายตัวไป ขณะที่มีเพียง หก คนเท่านั้นค่ะสำหรับการหายตัวไปของนักสิ่งแวดล้อมที่ปรากฏว่าผู้ต้องสงสัยถูกนำตัวไปพิจารณาในชั้นศาล สำหรับเหตุการณ์การหายตัวไปของบิลลี่ในครั้งนี้นะคะ องค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศก็ได้แสดงความเป็นห่วงอย่างชัดเจน Human Rights Watch วันนี้มีแถลงการออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยข้อมูลอย่างชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะชี้แจงต่อกรณีการหายตัวไปของคุณบิลลี่ในครั้งนี้ค่ะ โดยทางคุณแบรด อดัมซึ่งเป็นผู้อำนวยการด้านเอเชียแปซิฟิกของ Human Rights Watch ระบุว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องถ้ารัฐบาลจะนิ่งเฉยหรือว่าไม่ส่งเสียงใดๆ เกี่ยวกับกรณีการหายตัวไปของคุณบิลลี่ในครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นความเป็นห่วงที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งจากองค์กรในระดับท้องถิ่น และองค์กรระดับระหว่างประเทศ